มนะคะ ตอนนี้
แต่นี่ของเก่าแล้วนะ
ช่วง ตอบทุกคอมเมนต์นะคะปิกกี้แล้วก็ริชชี่ปิกกี้มีเพื่อนเข้าสายด้วยริชชี่สวัสดีจ้า
ของเก่านะปีผ่านมา ตอนนี้เหลือ
สวัสดีครับคุณปิกกี้
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนตอนนี้ คุณ background ข้างหลังขอเป็นทีวี24ตัวใหญ่ๆหน่อยได้ไหมมันมองไม่เห็น
อ่า
อ่า
เสร็จแล้ว
รายการห้องหลังของพีทีวี24เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมที่
อ่า
อ๋อนี่ภาษาไทยแล้วนี่
พอดีว่า TikTok ไม่ได้สดไปไม่ได้ถ่ายสดไป
ไม่ไม่ได้สดไป เพราะว่าพอสดปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่เราจะ
แต่พวกนี้ใน
เรียกว่าบันทึกเทปได้เราก็เลย
แต่ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ถ้าใครอยากดูเนาะ YouTube สภาแมว
อ่า แล้วก็ YouTube สภาแมวแล้วก็ TikTok นะครับ
แล้วก็ TikTok TV 24
ตอนนี้ของอาจารย์
นี่ของฉันเนี่ยเห็นไหมว่าฉันเนี่ยเป็น professional
นอก เนี่ย อาจารย์ที่ตามหลังอาจารย์
ใช่ นะคะแล้วก็ TikTok TV 24ท่านผู้ชมคะ
83,000
เดี๋ยวเราจะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ จากท่านผู้ชมที่ถามกันมานะคะ เมื่อกี้อู้เยอะแยะมากมายเลยหลากหลายมากมายเลยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไม เอาตอบคอมเมนต์นี้ก่อน คอมเมนต์นี้พอดีว่าตอนจะลงพี่กี้บอกว่า มีคนถามว่าสื่อเสื้อแดงเนี่ย เอ๊ะใช่ช่องพีทีวีหรือเปล่าคุณริชชี่
คือถ้าเป็นสื่อเสื้อแดงจริงๆตอนนี้เนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือช่องพีทีวีคุณว่าใช่หรือเปล่า
ต้องบอกก่อนนะคะ เมื่อก่อนนู้นนะคะ
เออ
ถ้าเมื่อก่อนนู้นดูปากดิฉันด้วยนะ
ก็มีทีวี 24 ไม่ใช่มีเอเชียอัปเดตก่อน
มีทีวี 24 มีเอเชียอัปเดตนะคะ แล้วก็ มีการไม่เข้าใจกัน พอมีการไม่เข้าใจกันก็
อ่ะ ท็อป
แกนนำนปชก็ไปต
ตั้งั้
งพีทีวีนะคะ
พีทีวี
แต่ปัจจุบันนี้พีทีวีไม่ใช่นะจ๊ะ เพราะคุณจตุพรพรหมพันธ์หรือพี่ตู่นปช เขาก็บอกแล้วเขาเป็นหัวหน้าคณะหลอมรวมเพราะฉะนั้นพีทีวีไม่ใช่ช่องคนเสื้อแดงจ้ะ
เออ
เดี๋ยวจะหลงลืมกันไป
ก็เป็นช่อง ของคณะหลอมรวมของพี่จตุบอก
เป็นช่องของคณะหลอมรวมนะคะแต่ว่ากลิ่นอายความเป็นเสื้อแดงของพี่ตู่หรือทุกๆคนเขาก็มี
เออ เขาก็มีความเป็นเสื้อแดงของเขาเอง
ความเป็นเสื้อแดงแหละพูดเอง
เราก็ใช้วิจารณญาณเลือกที่เราจะรับชมว่าชอบช่องไหนก็ดูช่องนั้น
ชอบช่องไหนก็ดูช่องนั้นก็แค่นั้นแหละ
แต่ช่องเราเนี่ยที่24เนี่ยเสื้อแดงของจริงครับ
ช่องทีวี24นะคะ มันเป็นตำนานเดี๋ยวเด็กๆไม่รู้เธอ
เออแล้วก็ไม่ใช่ประเภทสู้ไปกากไปด้วยนะเพราะว่าตอนทหารมาที่ช่องเราเนี่ยนะปิ๊กกี้นะเรานี่สู้สุดลิ้นที่ประตูเลยนะจนทหารเนี่ยหนีกระเจิดกระเจิงไปหมดเลยนะปิ๊กกี้นะ
นะคะ ค่ะ เดี๋ยว ไอ้บ้า อันนี้บ้าท่านผู้ชมฟังเสียงคนบ้าอย่าคิดมากเนาะ
อ้าวก็ปิ๊กกี้มีที่ไหนทหารบอกน้องน้องน้องมาถ่ายพีซีจะหนีไปไหน
ไม่ต้องเล่าก่อนตอนที่เขาไปนั่นกับเธอรัฐประหารใช่ไหมเธอ ตอนรัฐประหารทหารเขาไปอยู่กินนอนกับที่นี่เลย
เออ เออ แล้วก็เขาก็จะต้องมาถ่ายรูปทุกวัน
มา ทุกเช้าก็จะเจอพวกเราแหละเขาก็จะถ่ายรูปไปส่งนายเขา
เออ เออ
นั่นแหละค่ะแต่พอเจอพวกเรานะ
เราก็เข้าคุกวงในเลย
พอเจอพวกเราเนอะเราก็บอกว่าถ่ายสิพี่ถ่ายสิถ่ายสิถ่ายแล้วไปส่งนายหน่อยอุ้ยไม่ถ่ายหรอกน้อง
เออ มันเอาไม่เขาหนีไปหมดเลย
เขาหนีไปหมดเลย อุ้ยเสียงดัง
ช่องเราเนี่ยนะไม่มีพวกเราเนี่ยนะไม่มีประเภทแบบว่าที่เหมือนพรรคบางพรรคเนี่ยนะสู้ไปหมอบไปสู้คือขอโทษนะครับตอนที่พวกเราสู้อยู่เนี่ยคุณยังอยู่ไหนเป่านกหวีดอยู่ป่ะ
ค่ะ บางคนยังไม่เกิดเธอ
ยังไม่เกิดเลยบางคนเนี่ยนะไอ้จะมาบอกสู้ไปกลับไปเนี่ย
บางคนยังไม่เกิด ค่ะ
คือจะมาบอกนะครับว่าทหารเนี่ยคุณคิดดูทหารมาอยู่จัดงานวันเกิดคุณทักษิณเนี่ยคุณจำได้ไหม
อืม ค่ะตอนนั้นก็เป็นประเด็นนะคะตอนนั้นคือจัดงานวันเกิดของ
ท่านนายกทักษิณเนี่ย
ทักษิณแล้วก็เราก็จะมีไวนิลแผ่นใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
เท่าใหญ่เท่ากับฝาบ้านอ่ะ
ใหญ่เท่าใหญ่มากนะคะทหารต่อสายตรงหาพิกกี้ค่ะ ชื่อไก่ชื่อเล่นชื่อไก่ไม่ใช่ไก่อูนะ ชื่อเล่นชื่อไก่บอกว่าเสียงดังใส่หูฉันไปเลยเธอเอาไวนิลลงเดี๋ยวนี้
นี่
ภายใน10 นาที ปลดลงจะปลดดีๆหรือว่าจะให้ลูกน้องขึ้นมาปลด
คือความจริงนั้นเราก็อยากจะบอกคุณไก่คะถ้าคุณเก่งจริงนะครับก็ขึ้นมาปลดเองเลยสิคะ
ตอนนั้นตั้งหลักไม่ทันเธอ
ตั้งหลักไม่ทันไม่เคยเจอแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาค่ะพอตั้งหลักได้แล้วนะ
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอ ด่าเช็ดเลยค่ะ
ไม่ได้ด่าครับเข้าคุกวงใน
ก็จะไปถึงที่กันเลยค่ะเพราะตั้งหลักแค่วันเดียวเธอแป๊บเดียวตั้งหลักเลย
วันรุ่งขึ้นไปกองทัพบกเลย
วันรุ่งขึ้นไปกองทัพบกเลยค่ะอ๋อเหตุผลว่าทำไมต้องให้เราปลดไวนิลที่มีรูปของท่านนายกทักษิณลงด้วย
แค่เราจัดงานวันเกิดของเราเฉยๆเนี่ย
มันผิดตรงไหน
วันนั้นรู้สึกว่ายึดอำนาจ22พฤษภาใช่ไหมแล้วก็ 26กรกฎาคมเนี่ยเราจัดงานวันเกิด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เราจัดงานเลย
เดี๋ยวปีนี้เราก็จะจัดอีกนะ
ปีนี้เราก็จะจัดอีกค่ะนะคะแล้วตอนนี้รับสถานการณ์ทันแล้วจ้ะใครบอกให้ออมปลดป้ายลงนะจ๊ะเจอตีนค่ะ
นี่แล้วเราบอกเราไม่มีสู้ไปกลับไปสู้ไปหมอบไปนะครับคนเขาสู้จริงๆอ่ะเขาไม่พูด
ค่ะ ใช่นะคะ
แล้ววันนี้คุณลองดูซิว่าเมื่อกี้มีคอมเมนต์อะไรบ้าง
ก็จะมีคอมเมนต์ไล่ดูหลังๆหลายตรงนี้ไม่เห็นนะเธอแต่ว่าเห็นแค่บางอันนะว่าประมาณว่าเขาก็บอกว่าบางคนก็บอกว่าใครมองฉันมองยังไงก้าวไกลก็แพ้อันนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนบุคคลนะเธออันนี้คอมเมนต์ส่วนบุคคลต้องว่ากันไปนะคะ
อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องเขาก็บอกว่าขอพูดหน่อยคุณปิกกี้เรื่องในประธานสภาเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าก้าวไกลชนะแบบ250เนี่ยเราไม่
ไม่มีข้อกังขานะ
มีข้อกังขาอันนี้คุณชนะกัน 10% ไอ้10 คะแนนถ้าเกิดเอาพูดตรงๆแฟร์ๆเลยนะ
ค่ะ
คือไปโหวตฟรีกันในสภาเลย ทั้งตำแหน่งนายกทั้งตำแหน่ง ประธานสภาเนี่ย
นะคะ
คือผมก็รู้สึกว่าทำไมเราจะต้องไปผูกไว้กับพรรคก้าวไกล